ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາທຸກคนมา ประดับประดาไฟอยู่เส้นทาง สนามหลวงนี่เนาะเพื่อเกียมบุนช้าง สองพันยี่สิบสี่ เนาะไปติดตามได้เลย
โอ้ย
เครื่องหันอยู่คนละ
อาวุธอาวุธ
นี่ได้ลวดอยู่หันนี่
ตอนนี้กำลังประดับประดาไฟสี อยู่เส้นขวาข้ามไปสนามหลวงนี่เนาะ
โอ้ ตกลงไปหันก็เรียบร้อยหมดแล้ว
บรรยากาศสดๆจาก ขวาบ้านนาไฮ
ให้น้องให้น้องให้น้องไฟฟ้าเขาประดับประดา
น้องไฟฟ้ากำลังประกอบส่วนในการประดับประดาไฟ เพื่อความสวยงาม
มือล้วนเลย
โอ้ ตั้งใจตั้งใจ
ใช่
จับเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะความพร้อม ในการประดับประดาไฟนี่นะความสำเร็จนะ
ลองวันนี้แล้วก็แล้ว
เมื่อได้จับเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมอจะใกล้จะสำเร็จแล้ว ถ้าบ่สำเร็จมื้อนี้มื้ออื่นสืบต่อสำเร็จ
มันสำเร็จเนาะ
มื้ออื่นก็อนามัย ต้องการตื้ม
บรรยากาศสดๆอยู่ที่นี่ กำลังที่ประดับประดาไฟ ตามต้นไม้เนาะสี่แยก แสนนั่นนี่ บรรยากาศ ก่อนเมือง เทศบาลเมืองเชียงบุรี อีกทีมงานหนึ่งที่ ประดับประดาสร้าง แต่ง โอ้มีแล้วแล้วเนาะ หัวปูมือฮอนหมดเลยเนาะ
โอ้มือจะจิกหรอ จิกไปคนนึงหรอ
ใส่ส้นข้อเนี่ยนี่นะ หนึ่งตัวละสร้างมาประกอบแล้ว สดนั่นคุณเนอะ
เนี่ยโอ้แม่นแล้วเนาะ โอ้แม่นตัวที่เพิ่นให้อะเนาะ
โอ้ตัวนี้ตัว
โอ้นี่เหรอวะมันแล้วกุมเฮ็ดผู้เดียวอ่ะ แม่
แม่นเปิด
ช่วย
แม่เนาะ
แล้วหมดแล้วหมดช่วยเหรอ
ดอนเหือดำน้ำมาค้างโอ้นี่นะ
เหือขับล้านนะ
โอ้เหือดำน้ำมาค้างอยู่นี่
นั่นผักเนี่ยได้กินตอนไหนนะ
ใกล้สำเร็จแล้ว การประดับประดาไฟ ว่า โอ้หัวหน้าคุมงานเองเลยมื้อนี้
โอเคอ่าใกล้สำเร็จแล้วเด้อเพิ่นว่า ทีมงานจากไฟฟ้าเพิ่นมา สนับสนุนเรื่องไฟทางเนาะขบวนการใหญ่ได้บุญมหกรรมบุญสร้าง เป็นไงน้องชายโอเคบ่มื้อนี้
โอเคโอเค
โอเคเด้อ
ใกล้สำเร็จแล้ว
ไอ้สำเร็จเนาะ โอ้ ไอ้น้องไฟฟ้าเฮานี่บรรยากาศ มันนี่เป็นกระบวนการใหญ่ได้ไอ้น้องไฟฟ้าเฮา บุกเพิ่นว่าอันนี้ก็มันสร้างเนาะ ไฟประดับสร้าง ถ่ายลูกพี่ได้ไหมถ่ายลูกพี่ได้ไหมลูกพี่ยังไม่เข้าเลย
เอ อ เป็นไงหัวหน้าใกล้สำเร็จแล้วบ่
โอ้ ใกล้สำเร็จแล้ว ถือว่าประดับประดาเรื่องไฟเอเองามอยู่ส่วนขวานี่ถือว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รอเบิ่งมื้อแลงเนาะ
รอเบิ่ง
เปิดไฟมื้อแลง
เปิดไฟแมลงเจ้าเจ้ามาอย่าลืมมาเที่ยวชมบุญมหกรรมบุญสร้างไชยบุรีเด้อ ปีสองพันยี่สิบสี่เป็นปีที่เปิดปีท่องเที่ยว เจ้าเจ้าเชิญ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 
โอเค บรรยากาศกำลัง คุ้นเคี้ยวเพื่อเกี่ยม บุญสร้าง ซ้อมแต่งไฟ ลิบอ่ะสุขวี คุมลิบมาเนี่ยโอ้คุมบู บรรยากาศกำลังซ้อมแต่ง ขนาดล่วง ลงแล้ว อีกคนหนึ่งของเมืองไชยบุรี วัดเบิงไฟห่าง คือว่าหุ่งดีเนาะไฟประดับประดา
โอ้ค่าตัดโต้น้ำของมัน มือเราก็บทบันทึกว่าเส้นอะไรมือนี่เส้นตามให้แล้วส่งไป ไปพ่อไปเอาบทบันทึกนำเขาเนี่ย
อืม
โตแล้วก็ค่าตัดโต้น้ำของมาแล้วก็มือไปจ่ายบริจาคไปจ่ายค่าตัดโต้เขาก็แล้ว
อืม